ค่ะทุกคน เรียกได้ว่าเคลียร์ปมในใจกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องคอปเตอร์ณัฐกรและคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลังเมื่อคืนนี้มีคลิปวิดีโอปรากฏออกมาครับ เป็นวินาทีที่น้องคอปเตอร์ณัฐกรครับเข้าไปขอขมาคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เรียกได้ว่าถือขันห้าเข้าไปกันเลยทีเดียวนะครับท่ามกลาง FC แฟนคลับที่เข้าไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม ก่อนหน้านี้อย่างที่ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีครับว่าน้องคอปเตอร์ณัฐกรเนี่ยเคยอยู่ในค่ายเพลงของคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาก่อน หลังจากนั้นก็เหมือนกับไม่เข้าใจกันนะครับทำให้น้องคอปเตอร์เนี่ยได้ออกมาประกาศยุติบทบาท รวมถึงค่ายเพลงเองครับทุกคนที่ออกมายุติการทำงานของน้องคอปเตอร์ในตอนนั้นนะครับ และวันนี้เราได้เห็นภาพสุดประทับใจครับ ต้องบอกว่าน้องคอปเตอร์เดินทางมากับบอสนกเสียงวิหกก่อนอื่นเลยเนาะต้องขอชื่นชมผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งน้องคอปเตอร์ก่อนเลยครับที่รู้จักให้น้องครับทุกคนเข้ามาหาผู้ใหญ่ก่อนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็เลยเกิดภาพแล้วก็คลิปวิดีโอสุดประทับใจนี้ออกมาครับ คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับทุกคนเมื่อเห็นน้องคอปเตอร์เนี่ยเข้าไปด้วยความนอบน้อมแบบนี้ ก็อดไม่ได้แหละครับทุกคนที่จะให้อภัยน้องครับ แล้วก็ฝากมาถึง FC แฟนคลับด้วยว่า เลิกไปโจมตีน้องคอปเตอร์ได้แล้วเนาะทุกคนให้น้องมีพื้นที่ทำมาหากินในวงการนี้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าคอปเตอร์เนี่ยเวลาจะโพสต์หรือว่าจะเคลื่อนไหวอะไรเนี่ยก็มักจะเจอดราม่ามาโดยตลอดครับและวันนี้ก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกแล้วครับทุกคนสำหรับเด็กคนหนึ่งเนาะที่อยู่บนเส้นทางของหมอลำครับและหวังว่าน้องนะจะเป็นคนที่แบบพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้น ทั้งในเรื่องของการวางตัวนะครับแล้วก็พัฒนามากยิ่งขึ้นครับในเรื่องของเสียงร้องเสียงรำนั่นเองครับทุกคนซึ่งหลายคนเนี่ยก็ติดตามน้องด้วยความที่เป็นเด็กหนุ่มที่มหัศจรรย์เนาะทุกคนมีเสียงร้องที่แบบว่าโอ้โหไพเราะมากๆเลยทีเดียวนะครับก็เป็นข่าวเป็นคราวกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนสื่อทุกสำนักก็แห่ตีข่าวกันนะครับอย่างเช่นหมอลำสตอรี่ได้มีการเขียนข้อความเนี่ยบอกว่าถือพานขอขมาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้อภัยคอปเตอร์เปิดโอกาสให้เริ่มต้นใหม่นะครับกลายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆหมอลำเมื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เปิดใจให้อภัยน้องคอปเตอร์พร้อมประกาศปลดล็อกความไม่เข้าใจในอดีตโดยยืนยันว่าสิ่งที่เคยทำไม่ดีเนี่ยขอให้ผ่านไปนับจากนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังฝากข้อความถึงแฟนคลับและชาวเน็ตชาวโซเชียลด้วยว่าอย่าคอมเมนต์หรือซ้ำเติมน้องคอปเตอร์อีกต่อไปขอให้โอกาสและพื้นที่น้องคอปเตอร์ได้ทำมาหากินเลี้ยงดูครอบครัวอย่างสุจริตนะครับภาพที่ออกมาถือว่าเป็นภาพที่ประทับใจมากๆครับทุกคนเป็นก้าวใหม่ของน้องคอปเตอร์เนาะทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับสะท้อนให้เห็นว่าการให้อภัยและความเข้าใจกันในวงการหมอลำเนี่ยยังคงอบอุ่นเสมอนั่นเองครับและนี่คือข้อความที่เพจหมอลำสตอรี่ครับได้มีการเขียนเอาไว้นะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้คอปเตอร์เนี่ยไปอยู่ที่อลังการโชว์ใช่ไหมครับเสียงวิหกเนาะซึ่งหลายคนเนี่ยก็ชื่นชมน้องในความสามารถต่างๆแล้วก็ชื่นชมไปถึงทีมผู้บริหารครับทุกคนที่แบบว่าพาน้องเนี่ยมาขอขมาบอสบิ๊กนั่นเองครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับก็เอาคลิปภาพบรรยากาศที่น่ารักน่ารักของคอปเตอร์แล้วก็คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยมาฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับให้กับอุ้มอิมข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ
เซอร์ไพรส์ค่ะ ป้า สัว เทเบิ้งกันนะ น้องคอปเตอร์ มา ท่านใส่ลูก พวกนั่งนี่
เอานั่นได้ล่ะ ไหนเอาอะไรมาให้พ่อเออ
มา
มื้อนี้หล้าว่าสิมาขอขมาพ่อบิ๊ก สิ่งใดที่หล้าล่วงเกินหรือเฮ็ดอิหยังบ่ดีกับพ่อ ขออภัยไว้แหน่เด้อครับ อีพ่อเป็นผู้ สร้างบักหล้า ให้โด่งให้ดังในเส้นทางนี้ บักหล้า ก็ขออโหสิกรรมพ่อ ทั้งนอกทั้งใน สิ่งดีหรือสิ่งบ่ดี ขอให้พ่ออภัยหลายเด้อครับ หล้ารักพ่อเด้อครับ
กราบลูกกราบพ่อกราบ
เล็บดำเลยนะ
ครับพ่อครับลูก
ลงกราบลงเท้าเลยลูกเออนั่นแหละ อันนี้สิให้น้ำ
ตันมืดเลยมาในรถตันมืดยัน
เอาแล้วมา
พอไปอภัยยันพอไปอภัย
ไม่ยากหรอกลูก พ่อเป็นคนจิตใจดีพ่อให้อภัยลูก
บ่มี หยังบ่เคยโกรธบ่เคยโกรธบ่เคยสร้าง กะ ทุกอย่างประสบการณ์นะลูกเนาะ
ลงมือขึ้นลูกลงมือขึ้น
ทุกอย่างประสบการณ์เป็นการเรียนรู้เป็นการเติบโต เมื่อนั่นถ้าบ่เกิดขึ้นกับคงสิบ่รู้ความผิดพลาดเจ้าของหรือกับบ่มีผู้ใดสิไม่มีใครเต็ม100%หรอกลูกแต่วันนั้นอ่ะวันที่มันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นอ่ะที่ผ่านมาไม่เคยโกรธไม่เคยที่จะแบบว่าไปเครียดหรือว่าจ่องไม่จ่องกับอย่างเพราะว่าสุดท้ายแล้วลูกก็คือลูก
เออ
ใช่
อันนี้มาเป็นลูกพ่อนกแล้ว
ลูกก็คือลูกคือเก่าแต่ไหนได้ก็มีแต่เป็นห่วงอะล่ะไปอยู่บ้านหลังใหม่กับบอกการถามข่าวเพราะว่ากับ เนาะก็เห็นผ่านเฟซบุ๊กว่าเห็นอยู่บนโซเชียลเห็นอยู่พี่นก
แต่ก็คุยกันตลอด
ใช่แล้วทีเนี้ยเราไม่ได้มีโอกาสไปเจอลูกด้วย
จ้ะ
แต่จริงๆลูกก็อยู่ตั้งแต่รุ่นตอกเสาเข็มไข่เพียงโบราณ มันก็เป็นจังหวะและเวลาแต่ให้รู้เลยว่าไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดเลยและเพราะว่าน้องคือเด็กคนหนึ่งเด็กคือผ้าขาวที่เขาไม่รู้อะไร
ครับ
นะครับแต่มันก็ด้วยแฟนคลับแฟนเพลง FC ช่วงนั้นมันเตียงจริงๆนะครับแล้วก็เนื่องด้วย ลดปัญหาต่างๆแล้วก็นอกกับไปได้ดีด้วย แล้วนอกกับพลาดไปอย่างมาลายกับคงจะเรียนรู้และเติบโตเลยก็ขอให้ประสบความสำเร็จ วันนี้ถึงแม้ไม่ได้เอาอะไรมาให้เจอกันก็คุยกันปกตินะครับไม่ได้ต้องการอะไรหรอกแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจเนาะ ก็ยังหาคือเก่าเป็นห่วงคือเก่าอุ้ยสูมันไม่ยุบหมองอื่นไม่เป็นไรล่ะสูมันมึนบอล่ะถามข่าวผ่านผู้อื่น
แมน
นั่นไม่
ผ่านไอละ
อันคุยมาอย่างว่า
แมน
มันเป็นไหนล่ะนี่มันก็มันนี่เด็กก็คือเด็กเนาะเด็กคือผ้าขาว
แมนครับแมน
มันอยู่ว่าเราจะใส่สีอะไรลงไปผ้า
บอกกันตลอดเด้กับบอลบิ๊กบอกกันตลอดนะครับแล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันแล้วเข้าใจน้องคอปเตอร์ด้วยนะครับเมื่อนี้ก็ดีได้บักลานี่แหละเขาเอิ้นว่ากตัญญูรู้คุณพ่อก็บ่รู้ว่าลูกสิแบบเฮ็ดจังสี่มาไหวพอบิ๊กก็ถือว่ามันดีมากๆเลยนะ มันดีมากๆมันเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่า อยากให้ทุกคนเป็นแบบเนี้ย
เอาจริงๆแล้ววันแต่วันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวันที่อยากจะพูดนะว่าปลดล็อกให้น้องด้วยปลดล็อกให้ลูกด้วยไม่ใช่ไปตามด่าตามอะไรอย่างนี้
ใครจะไปจะมา
ครับ
คือสิ่งที่เราต้องการคือให้เด็กมันเจริญเติบโตทำมาหากินอย่าตามด่าเธอหมายความว่าณวันนี้อ่ะสมมติมีโอกาสพูดแล้วแหละที่ผ่านมาไม่อยากพูดเพราะมันยานด่ามานี่เนาะแต่มือเนี่ยขอปลดล็อกให้ลูกให้เต้านะว่าพอต่อไปน้ำด่าน้องเด้อจ้างสันจ้างสีเรื่องแล้วก็ลืมไปเถอะในวันข้างหน้าอาจจะไปรับเชิญบนเวทีโตเกียวมิวสิกก็ได้
ครับ
ครับ
ครับครับ
แม่นบอ ปล่อยให้เด็กคนนี้เขาได้ไปทำมาหากินแล้วสื่อสารความเป็นหมอลำมันอีสานมันมักหมอลำมักเป่าแค่มักเป่าขึ้นเนาะแค่ไหนว่าเรื่องแค่
เช่นครับ
เพราะแล้วก็ปล่อยให้เขาได้ทำมาหากินเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขาท้า
ครับ
เนาะถือว่า FC น่ะคืออย่ามีอคติกับน้องเถอะเพราะเห็นตามด่าตามอะไรเงี้ย
ครับ
ขอว่าพี่มาเพียงขอเสนอว่าตั้งแต่วันนี้ต่อไปก็คือขอให้กำลังใจน้องไม่ชอบไม่ว่าแต่อย่าตามว่าน้องเถอะ
ครับ ครับ
ครับลงไป
ขอให้มันมาไปใส่คนทางอะไรเนาะพี่นกเนาะ
ครับวันนี้ดีใจครับเอ
ครับแมนครับแมนอ้าวดีแล้วลูกดีแล้วดีแล้ว
อลูกโอ้ยบักหลาเจริญเจริญครับเออ
ไป
ดีใจหลายได้เห็นตัวเลยว่าได้ยินข่าวว่าไม่อยู่แถวนี้
เออ
เออ
จริงๆแล้วไม่ได้เจอกันเลยตั้ง
ตั้งแต่ออกจากกัน
แต่นู้นล่ะ
ครับ
พันเปลี่ยน FC กับสีเบิ้งข่าวอยู่ตัวเนาะ
ครับ
โอเคต่อไปนี้ก็เดี๋ยวไปแวะเวียนโตเกียวด้วยไปเรียนน้ำพี่ๆรู้ว่าเขาคิดถึงเพื่อนๆนะเพราะว่าเขาอยู่กับโตเกียวมาตั้งแต่สมัยแบบ
ครับ ครับ
โตเกียวบ้านมีคนจ้างบ้านมีคนเจ้าภาพตัวอย่าง
เออ
มือนั้นยังกอดกันกับซี่แกมแบบคักเลยมือนั้นกับเพื่อนพอ้
เลย เอ ยยังมาโอเคลูก
โอเคลูกไป
ครับครับ กราบลูกกราบพ่อกราบ
เล็บดำเลย
ครับพ่อครับ
ลงกราบลงเท้าเลยลูกเออนั่นแหละ อะไรที่ไห้น้ำ
ตันมืดเลยมาในรถตันมืดยาน
เอาแล้วมา
ยานพ่อให้อภัยยานพ่อให้อภัย
ไม่ยากหรอกลูก พ่อเป็นคนจิตใจดีพ่อให้อภัยลูก
บ่มี หยังบ่เคยโกรธบ่เคยโกรธบ่เคยสร้าง กะ ทุกอย่างประสบการณ์นะลูกเนาะ
ลงมือขึ้นลูกลงมือขึ้น
ทุกอย่างประสบการณ์เป็นการเรียนรู้เป็นการเติบโต มือนั่นถ้าบ่เกิดขึ้นกับคงสิบ่รู้ความผิดพลาดเจ้าของหรือ